เย้
พี่ตาลเป็นหยัง
เคสอนุมัติแล้ว อนุมัติแล้วค่ะผู้บ่ค้าบรรลุค่าเคสนี้เพิ่นเป็นพนักงานบริษัท รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคาร อายุงาน1 ปี ที่สำคัญเพิ่นบ่มีเครดิตค่ะ แต่สามารถซื้อรถกับ NUMUBON CARCENTER ได้ค่ะซ้ำนี้ยังบ่พอลูกค้าใส่เงินออกรถ5 บาทค่ะยังมีทองอีก 20,000 ที่เฮาสิแถมให้ลูกค้าในมื้อรับรถค่ะ กุ้งไปซื้อทองกันไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเรากลับมาฮอดร้านทองแล้วนะคะ
ค่ะเข้าว่าทองห่างเยาวราชบิ๊กซีนะคะ มีแต่ทองงามๆเดี๋ยวไปเบิ่งทองกันค่ะว่าทองสิงามส่ำใด ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านทองเยาวราชบิ๊กซีนะคะ ก็ร้านนี้สวยจริงๆค่ะ confirm ค่ะ
นี่นะคะ เราเตรียมให้ลูกค้าเลยนะคะสำหรับใครที่มาออกรถนะคะ ที่ NUMUBON CARCENTER นะคะ วันนี้นะคะ ถึงสิ้นเดือนเลยเนาะพี่ตา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ซื้อรถกับ NUMUBON CARCENTER นะคะ เราจัดทองให้ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ
20,000 บาทนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทองที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะนำทองนะคะ ไปให้ลูกค้านะคะ เตรียมส่งมอบรถด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูวันที่เราส่งมอบรถลูกค้านะคะ ในวันที่ 3 นะคะ ค่ะมื้อนี้กะกำลังมาส่งรถนะคะ อยู่ศรีสะเกษนะคะอำเภอปางกู่นะคะ ไปส่งรถดีแม็กค่ะ เดี๋ยวสิพาไปส่งรถลูกค้าว่าลูกค้าออกรถง่ายบ่ซื้อรถได้โปรโมชั่นอีหยังแน่เคสนี้ได้ทองแถมเด้อค่ะลูกค้าบ่เชื่อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าแม่นอีหลีบ่หาเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำตาลนะคะ วันนี้เรามาส่งรถอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะอำเภอปางกู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปคุยกับคุณแม่ว่าคุณแม่มีความประทับใจยังไงบ้างในการออกรถครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่รู้สึกประทับใจยังไงบ้างคะในการออกรถครั้งนี้นะคะ
ประทับใจที่ไม่มีปัญหาออกง่ายค่ะ
ค่ะ
ออก5 บาทก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญเรามีอะไรแถมให้คุณแม่คะ
มีทองราคา20,000ค่ะ แถมประทับใจมากค่ะ
โชว์ให้หน่อยค่ะคุณแม่ โชว์ให้หน่อยค่ะ confirm นะคะ ของจริงนะคะ ซื้อรถวันนี้ที่หนุ่มอุบลนะคะ จ่ายรับรถแค่ 5 บาทนะคะ ที่สำคัญตอนนี้เรามีโปรแถมทองให้มูลค่า 20,000 บาทนะคะ confirm นะคะคุณแม่
confirm ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ คุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะประทับใจออกรถ5 บาทค่ะ แถมมีทอง20,000ค่ะ confirm ของจริงค่ะ
โปรเดือนนี้แค่ดีๆออกรถ5 บาท แถมใส่ค่าทองคำมูลค่า 20,000 บาทป้ามานะจ้า
NUMUBON CARCENTER ออกรถ 5 บาท